พุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเทนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม หากบรรดาลูกหลานทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้งหลวงตาทั้งเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ขอเมตตาธรรมของหลวงตาโปรดอโหสิกรรมยกโทษนั้นๆแก่ลูกหลานทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ขอบารมีของหลวงตาจงปกปักรักษาลูกหลานทุกคน ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีความรุ่งเรืองไหลลำตามแนวทางที่หลวงตาได้เคยสอนเคยปฏิบัติเป็นแบบอย่างดีงามนั้นแล้วด้วยเถิด กราบ เอาพานนั่นออกมาทำไมเอามาตั้งข้างหน้าดีกว่าจะตั้งบนเอาพานมาตั้งตรงกลางนี่ดีกว่า นี่ ตั้งตรงกลาง ตั้งข้างบนมันจะเหมาะไหมล่ะ
ครับตั้งไว้ข้าง
ได้เหรอ ไป หันหน้าไปหาคนเอาเลย อานัมยพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมกานังกโรมาเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เต ปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต เต เรปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต เต เรปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
ขออนุญาตคุกเข่าก็ไม่ได้นั่งพับเพียบก็ไม่ได้
เขาไม่ดีแล้ว
อันนั้นเขาทำเขาเองเขาไปเคนเอง ฝีมือหมอทำไม บอกกล่าวนะ
หังขมามิตุเมหิปิเมขมิตมัง
มามะพันเต
เอวังโหตุโยจะพุทเทปมัชชิตวาปัจจาโสนะปมัสสติ โสมังโลกังปภาเสติอภามุโตวจันติมา ยัสสะปาปังกตังกมังกุศเลนะปัญญาติโสมังโลกังปภาเสติ อภา โตอจันติมาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุภันเต
ธุปันเต ไปใส่โต๊ะ เลือกคำ ไปคุยคำ
ขอบคุณนะครับพ่อ
ขอโอกาสครับผม อัน
คารวะเลยครับ
ปีนี้คือสิบ่ได้ไปทางใดครับผม
เดี๋ยว หลวงพ่อแบบมีอะไรคุยกับญาติโยมก่อน มีอะไรพ่อ
มีแนวคุย เอาเดี๋ยวจะ คารวะเลย
ครับ เอานั่งลงมาไหมพวกคนตีอยู่หันนั่งทำงานอยู่นี่ ครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เท เลปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัมบังอปาราทังขมตุโนพันเต เท เลปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัมบังอปาราทังขมตุโนพันเต เท เลปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัมบังอปาราทังขมตุโนพันเต
อหังขมามิตุเมอิปิเมขมิตบัง
มามะพันเต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจักขุเปปมัชชิตวาปัจจาโสนะปมุจจติ โสมังโลกันปปาเสติอาคามุโตวจันติมายัสสะปะปังกตังกัมมังกุสเรนะปหิยติโสมังโลกันปปาเสติอาคามุโตวจันติมา อภิวาทนาเสริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลัง
จัดประปาได้หนึ่งมีประปาคณะสงฆ์ จะไปร่วมทอดประปา คณะสงฆ์อำเภอวานอน
พระป่าคณะสงฆ์
คณะสงฆ์ไปร่วม
ว่าที่จัดคณะสงฆ์จัดร่วมกับเขาหรือว่าเจอญาติโยม
นะ ก็คณะสงฆ์นี่แหละ
คือคณะสงฆ์เป็นหลัก
เป็นหลัก ไปร่วมทอดผ้าป่าสมทบทุน อย่างที่คุณธรรมสมทบทุนซื้อรถกู้ภัยรถกู้ภัย เพราะว่ามันเก่าเขามาขอกับหลวงพ่อ หลวงพ่อจะพูด มันใช้งานพอดีแล้ว เลยจัดหาทุน ร่วมทอดผ้าป่ากัน นี่จะได้ตามไปกัน
หลวงพ่อจะไปอยู่ไหม
ไปคารวะหลวงพ่อ
ปัจจัยเอาไว้ไหนถามหลวงพ่อได้ไหม
ได้โยมเรียกโยม
ให้มาคุณโยมร้อยด้วย
ผู้ช่วย